สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้มีบุคคลนิรนามได้ยื่นร้องเรียนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งให้พิจารณายื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคเพื่อไทยเหตุสงสัยว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครอบงำพรรคหรือไม่นั้นวันที่ 27 สิงหาคม พ.ศ. 2567 นายจิรายุห่วงทรัพย์อดีตสสพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีว่าหากมองในมุมของภาวะเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นของประเทศไทยที่ผ่านมานานาชาติมองว่าการเมืองไทยไม่มั่นคงรัฐบาลไม่แข็งแรงจึงทำให้เกิดการย้ายฐานธุรกิจไปหลายประเทศดังนั้นการจะยุบหรือไม่ยุบพรรคนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายด้านแต่หากเกิดการยุบด้วยเงื่อนไขใดก็ตามตนในฐานะสมาชิกพรรคก็ไม่ติดขัดอะไรที่จะดำรงชีวิตกับสิ่งที่เป็นอยู่และจะเดินหน้าต่อไปเพื่อช่วยเหลือประชาชนนายจิรายุกล่าวต่อว่าแต่อยากฝากเรื่องความเชื่อมั่นของประเทศหากดูจากการโหวตนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาวันนั้นหุ้นไทยขึ้นอยู่ในแดนบวกมาโดยตลอดและจะเกิดอะไรขึ้นภาวะเศรษฐกิจของประเทศอาจจะขับเคลื่อนและเดินหน้าต่อไม่ได้เมื่อถามว่าการยื่นยุบพรรคจะเป็นการล้มพรรคการเมืองคู่แข่งหรือไม่นายจิรายุกล่าวว่าเรื่องการยุบพรรคเป็นเรื่องที่เกินความคาดเดาและคาดหวังอะไรไม่ได้แต่หากให้บ้านเมืองเดินหน้ามีภาวะความแข็งแรงก็ไม่ควรที่จะมีการยุบพรรค